ว่าด้วยเรื่องการหาที่อยู่ที่จัดแต่งให้กับแพเซี่ยงไฮ้ โอเคมากเลยนะคะ นี่ตรงนี้นะที่รัก นะคะ แพเซี่ยงไฮ้เธอสวยมากเลยเมื่อเธอมาอยู่ตรงนี้จ้า สวยมากสวยมาก เอ๊ะอันนี้ทำไมมัน หมุนรอบเร็วจัง นี่พอเรามานั่งอยู่ที่นี่นะคะอันนี้เป็นริมบ่อน้ำพุนะคะ เอฟ ซี โอ้โหนี่นี่นี่บรรยากาศดีมากเลยเดี๋ยวป้าเปียก พาดู ตรงนี้ก็จะมี โต๊ะสำหรับวางกาแฟนะคะ แล้วก็เวลาแดดร่มลมตกเรามานั่งตรงนี้นะคะบริบท ของ จานบินของป้าเด้อจ้าเด้อนี่ถึงแม้ว่าไม้แขวนพวกเว็บตรงนี้มันจะ เก่าแก่มันจะวายไปเดี๋ยวเราก็เอาแบบใหม่มาใส่แทนนะคะ ก็ดีอยู่นะคะก็ดีอยู่อืม บรรยากาศตรงนี้ มีกล้วยไม้ด้วย มีกล้วยไม้ป่าด้วยแล้วก็มีราตรี เวลาที่ราตรีออกดอกตรงนี้ก็หอมมากเลยเด้อจ้าเด้อตอนนี้เดี๋ยวราตรีวายนี่ไง ป้าพามาดู โอ้โห อึ๊บ เนี่ยถ้าเรามานั่งเล่นชมน้ำตกอยู่ตรงนี้ได้รีแลกซ์ผ่อนคลายอยู่ตรงนี้นะคะเอ๊ะทำไมมันหมุน ไอ้นี่จังเลยเดี๋ยวป้า ล็อกตรงนี้นิดนึงรู้สึกว่าหมุนหมุนเยอะไป นี่แหละแล้วก็มานั่งอยู่ที่นี่แล้วก็มี โอ้โหกระถางของแพเซี่ยงไฮ้ ออกดอกสวยงามถ้าเช้าๆนะเขาจะตื่นใช่ไหมคะ เช้าเขาไม่ตื่นหรอกแต่ว่าสายๆหน่อยแพเซี่ยงไฮ้ประมาณว่าเหมือนตระกูลคุณนายตื่นสายเนี่ยนะเขาก็จะตื่นมา ตรงนี้ก็มีน้ำพุเล็กๆดังจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กให้ได้ชื่นใจและตรงนี้นี่เองนี่นี่นี่ที่รักจ๋า นี่นะคะ กระถางแพเซี่ยงไฮ้ของป้าอยู่ตรงนี้นี่เอง ว้าว ได้บรรยากาศดีดีนะคะเนี่ยสี่กระถางอยู่ตรงนี้แล้วก็สองกระถางอยู่ตรงนี้ ก็จะให้ สีสันสวยงามป้าชอบนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นดอกไม้ที่อาจจะ ไม่ค่อยมีคนนิยมเท่าไหร่เพราะว่ามันมันเป็นไม้ล้มลุกแล้วมันก็วายเร็ว แต่ป้าว่ามันก็โอเคอยู่นะ ไม่เร็วเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ดอกที่บานโรยไปแล้วก็จะมีดอกใหม่ออกมาแทนที่อยู่เรื่อยๆจนกว่าเขาจะแก่แล้วเราก็เอาออกปลูกใหม่นั่นเอง ว้าว บรรยากาศดีดีนะคะ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังว่าป้าลุงทำอะไรกันบ้างนะคะก็ปลูกดอกไม้ดอกไร่อยู่ที่สวน เวลาพอที่จะมีเวลาก็มาชมเดี๋ยวตอนบ่ายนี้ อาจจะปลูกอีกสักอย่างหนึ่งหรือสองอย่างแล้วตอนเย็นก็จะมี พี่น้องเชิญไปกินข้าวเออดีดีนะพูดคำนี้ดีมากเลยพี่น้องชวนไปกินข้าวงานบ้านของเพื่อนนะคะเพื่อนมีงาน บุญมีงานบุญมีกิจกรรม ที่หมู่บ้านของพี่น้องเพื่อนชวนไปกินข้าวเย็นนะคะ แต่ความจริงเพื่อนชวนไปแต่เช้านั่นแหละเพื่อนชวนไปแต่เช้าแต่คุณลุงติดประชุมนะคะป้าเปียกเองก็ยังต้องติดงานต้องทำงานก่อนนะคะ ทำงานก่อนเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดของป้าลุงเป็นวันจันทร์นะคะ เราก็ เอ่อ เลยไปไปไปทำภาระธุระนะคะไปต่อทะเบียนรถเมื่อวานนี้แล้วหลังจากนั้นคุณลุงก็พาป้าไปเที่ยวเหมือนที่ป้าเคยเล่าในคลิปก่อนๆนะคะไปเที่ยวที่ไหนป้าเปียกโอ้โห ร้านขายไม้ดอกไม้ประดับเลยนะคะนี่ก็ได้ไปหยิบแพรเซี่ยงไฮ้นี่แหละติดไม้ติดมือมา บ้างดาวเรืองบ้าง โป๊ยเซียนบ้าง แล้วก็ บัวนะคะบัวบ้าง เฟื่องฟ้าบ้างอุ้ยหลายบ้างเลยป้าเปียก <laughs> หลายบ้างเลยนะเนี่ยป้าเปียกก็นี่แหละป้าเปียกชอบปลูกดอกไม้ นะคะชอบอะไรสวยๆงามๆมันชมชื่นใจไม่ใช่มากป้าเปียกปูนนี้แล้วนี่แก่แล้วยังจะชอบดอกไม้ดอกไร่ อ๋อยังจะชอบอะไรที่หวานแหววอีกเด้อ โอ้ยชอบมานานแล้วเด้อจ้าเด้อป้าเปียกอะชอบมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเป็นสาวหน่อย สาวน้อยๆเป็นเด็กนะคะที่อยู่ประถม ป้าเปียกเคยเล่าว่าเวลาเดินไปตามท้องนาออกไปหาพ่อแม่เลิกโรงเรียนมาก็ไปคุยกับต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้ผีเสื้อเลยนะเนี่ยป้าเปียกชอบดอกไม้ชอบธรรมชาติแล้วก็เวลาที่ฝนจะตกนะมีแมงปอใช่ไหมมันออกมาบินอยู่ ป้าเปียกก็เล่นกับแมงปอคุยกันสนุกเลยนะคะ แต่ว่าบางครั้งชีวิตของแมงปอก็น่าสงสารนะ เหมือนชีวิตคนนะคะเหมือนเพลงที่ไม้เมืองเขาเอามาร้องไว้นี่ก็ชีวิตแมงปอ ไม้เมืองก็นำชีวิตของแมงปอมาเปรียบเทียบกับชีวิตของคนในบางครั้งนะคะ ฝ่าพายุลมฝน สู้ทนมาไกลเหลือเกิน เพียงก้าวเดียวให้เดินก็ยังไม่ไหว อยากจะมีที่พัก พอเอาแรงหัวใจ ขอพักหน่อยได้ไหมที่ตรงนี้ เหมือนแมงปอปีกบาง ที่ล่องลอยตามทางจนล้าเต็มที สิ้นแรง ซบลงตรงนี้ ไม่รู้จะหนีไปพึ่งใคร ขอฝากดวงใจไว้ตรงนี้สักคืน พอตื่นก็พร้อมจะจากไป ขอฝากชีวิต ของคนไกลขาดใจ ไว้กับเธอได้ไหมคนดี นี่เลยอ่ะป้าเปียกก็ชอบร้องเพลงเหมือนกันเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้สั้นหรือยาวป้าไม่รู้เหมือนกันเด้อแต่ว่าก็จะฝากเอาไว้ตรงนี้ ตรงที่พักใจตรงที่ได้เล่าสู่กันฟัง ความสุข เอฟ ซี ความสุขเราสร้างหาได้ไม่ยากสร้างเองได้นะคะความสุขเมื่อก่อนนี้คอนเซปต์ของช่องกระท่อมชมจันทร์ตอนแรกๆที่ป้าเปิดช่องนะป้าให้คอนเซปต์ว่า เอ่อ สโลแกนก็ได้นะความสุขหาได้ไม่ยากสร้างเองได้นะคะแต่ตอนนี้ป้าเปียกเปลี่ยนเป็น ช่องที่มีสาระและความบันเทิงนะคะ เพราะว่าคุณลุงชอบเล่นดนตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นกีตาร์พิณคีย์บอร์ดกลองแคนเมื่อก่อนนี้ก็เป่าแคนด้วย หลายอย่างที่คุณลุงเล่นได้นะคะแต่ไม่เก่งนะคะ ไม่เก่งถึงว่าจะเป็นมืออาชีพนะคะแต่ว่าคุณลุงก็เล่นได้อะไรแบบนี้นะคะยังไงก็ฝากไว้ให้ ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ให้มีความสุขมากมายในวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเดือนแห่งความรักนะคะยังไงก็ขอให้มีความรักมากมายต่อกันและกันทุกวัน ไม่ใช่เฉพาะวันที่สิบสี่กุมภานะคะขอให้เป็นวันขอให้วาเลนไทน์มีทุกวันขอให้วันแห่งความรักมีทุกวันแตะที่ใจของ เอฟ ซี แตะที่ใจของคนที่เรารักคนที่รักเราขอให้รักกันนานๆฮักกันหมั่นแกนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ